สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ มาทักทายกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้เห็นหน้าเห็นตาเนาะหลังจากที่เห็นแต่รูปอาหารมาหลายคลิปแล้วมื้อนี้แม่นุชสิพาเขาไปเที่ยวในเมืองจ้ามื้อนี้แม่นุชจะเข้าไปเอากุ้งอยู่ร้านเอเซียหรือว่าร้าน Asian Shop นั่นเองจ้าร้านนี้มีเจ้าของเป็นคนไทยค่ะพอดีว่าหมู่แม่นุชหมู่ที่เป็นคนไทยนั่นล่ะจ้ะที่เฮ็ดงานอยู่โรงเรียนอนุบาลที่สองสาวไปเขานั่นสั่งกุ้งไว้สิบกิโลกะหารกันคนละครึ่งจ้ะ อันคนละห้ากิโลเนาะแม่นุชก็เลยจะเข้าไปเอากุ้งจ้ะมื้อนี้ในเมืองเนาะแล้วก็จะซื้อผักซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นมาเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าแม่นุชสิได้อีหยังมาแน่เนาะเดี๋ยวแม่นุชมาเปิดให้เบิ่งว่าแม่นุชไปร้าน Asian Shop เข้าไปในเมืองได้อีหยังมาแน่เดี๋ยวไปกันเลยจ้า Let's go ถึงบ้านแล้วจ้า นี่เลยจ้ากุ้งกล่องบักใหญ่สิบกิโล อันนี้ก็แม่นุชไปซูเปอร์มาร์เก็ตปกติมานำจ้ะก็ได้พวกขนมปังได้อิหยังแล้วก็มีถุงที่มาจากร้านเอเซียเนาะ เดี๋ยวแม่นุชขึ้นไปเปิดให้เบิ่งข้างบนจ้ะ ขึ้นมาฮอดแล้วจ้ะแม่นุชจะเปิดลังกุ้ง แบ่งกัน แบ่งกันผู้ละห้าถุง ถุงละกิโลจ้ะ นี่ กุ้งแช่แข็งจ้ะเป็นกุ้งไซส์ใหญ่เนาะ โตบักใหญ่บักใหญ่เลยจ้ะแม่นุชก็จะเอาออกหาถุงเอาลงไปแช่เก็บช่องฟรีซ กุ้งแกะเปลือกแล้วแช่แข็ง ถุงละเก้าสิบห้าโครนจ้ะ อันลังหนึ่งมันมีสิบโลเนาะมีสิบถุงเก้าร้อยห้าสิบโครนจ้ะ แม่นุชบ่แน่ใจว่าราคาปกติร้านปกติขายกันอาจจะร้อยกว่าแหละเนาะ เอาออกหาถุง เดี๋ยวตอน ตอนแฟนไปรับลูกสาวก็ จะให้เพื่อนเอาไป เอาไปให้หมู่ สี่ถุง ห้าถุง ห้าถุง อันนี้ในลังนี่แม่นุชก็จะเอาไปให้ หมู่ ซื้อมาแล้วก็แบ่งกันจะแบ่งกันผู้ละห้าถุงเนาะนี่เดี๋ยวแม่นุชไปเปิดถุง ว่าแม่นุชได้ผักอีหยังมาแน่เนาะจ้ะ นี่ My love, can you bring it down to the freezer? ให้สามีเอาลงไปแช่จ้ะ เรียบร้อยจ้ะ แบ่งกุ้งกัน แล้วก็นี่ ของร้านร้านเพิ่นซื้อร้าน Asian Food Market จะเป็นร้านของคนไทยบ้านเฮานี่แหละเนาะ อุดหนุนกันซื้อกุ้งมาแล้วแม่นุชก็ซื้อผักซื้ออหย่างเดี๋ยวแม่นุชเอาออกให้เบิ่งจ้ะ กุ้งเดี๋ยวก็จะเอาไปใส่รถไว้อากาศข้างนอก เย็นอยู่เดี๋ยวตอนไปหาลูกสาวก็ให้แฟนเอาเอากุ้งไปให้อันหมู่คนไทยจ้ะแม่นุชซื้อยกลังว่าแบบนี้เลยจ้ะ นี่ลังบักใหญ่แบบนี้เลย เดี๋ยวให้สามีเอาไปใส่รถไว้ Then you have to bring this in the box down for for leg. เดี๋ยวมาเบิ่งกันในถุงว่าแม่นุชได้อีหยังเนาะ ได้บักหลายนึงจ้ะมื้อนี้เบิดไป เบิดไปเท่าใดล่ะเออบิลอยู่ไสถ้าบ่มีบิลนี่จำราคาบ่ได้เด้นี่มีบิลอยู่มื้อนี้แม่นุชเบิดไปพันห้าร้อยหกสิบสี่โครนจ้ะ Norwegian โครนน่ะเนาะ แต่ว่าแม่นุชก็จ่ายค่าถุงไป ค่าถุง ถุงใบหนึ่งสองโครนจ้ะ เดี๋ยวแม่นุชขึ้นให้เนาะ คูณประมาณ rate สามจุดห้าจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวแม่นุชเปิดให้เบิ่ง สามีเอาใส่รถไว้จ้ะ อากาศข้างนอกเย็นอยู่ก็เลยบ่เป็นหยังของแช่แข็งก็ได้ กุ้งเนาะ เดี๋ยวแม่นุชจะเปิดถุงนะเบามาหลายรอบ <laughs> จะเปิดถุงจะเปิดถุง บิลยาวเหยียดเลยมื้อนี้ได้ อัน ได้บักหุ่งมานำได้บักหุ่งได้มะกอกอุ้ยได้หลายแนวคักจ้ะมื้อนี้ ไปเบิ่งกันจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ถุงอันเนี้ยกับราคา ราคาสองโครนเด้จ้ะ ไปซื้อของร้านขายของอยู่นอร์เวย์เนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตร้านเสื้อผ้าร้านนู่นนี่นั่นเนี่ย ถ้าบ่เอาถุงผ้าหรือถุงไปเอง ถ้าใส่ถุงแบบเนี้ยจะต้องจ่ายค่าถุงนะจ๊ะสองโครนค่ะ คูณสามจุดห้าเนาะ นี่เลยจ้า ของที่แม่นุชเอาออกจากถุงจากการไปร้าน Asian Shop หรือว่าร้านไทยในเมืองเบอร์เกนนอร์เวย์มาเนาะ ของที่ได้มาก็จะประมาณนี้ล่ะจ้า แล้วก็จะมีกุ้ง อันลังใหญ่สิบถุงแบ่งกันกับหมู่ผู้ละห้าถุงเนาะมื้อนี้แม่นุชเบิดไป หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครนจ้ะนอร์เวย์เนาะ rate ประมาณ สามจุดห้าจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวแม่นุชรีวิวให้เบิ่งอย่างต่ออย่างเลยว่าของอยู่นอร์เวย์เป็นจังใดราคาเท่าใดเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า มาจ้าพร้อมแล้วที่จะรีวิวให้เบิ่งเนาะมาเบิ่งกันว่าแต่ละอย่างราคาเท่าใดมาเริ่มจากนี้เลยจ้ะ น้ำตาลทรายแดงจ้าห่อละแปดสิบเก้าโครนเนาะสามร้อยสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์จ้ะห่อนี้สี่ร้อยกรัมเนาะแม่นุชมักกินน้ำตาลทรายแดง brown sugar น้ำตาลที่บ่ค่อยสกัดถึงแม้ว่าเฮ็ดอันขนมสีมันจะบ่สวยแต่ว่ากะมันมันอร่อยดีนะแม่นุชว่ามันความหวานมันจะละมุนลิ้นเนาะ น้ำตาลทรายแดงแปดสิบเก้าโครนสามร้อยสิบเอ็ดบาทสี่ร้อยกรัมเนาะ ต่อไป เป็นโกจิบาร์ เป็นโกจิเบอร์รี่อหย่างประมาณจั่งซี้จ้ะเอาไว้ใส่เวลา ตุนอันนั้นตุนอันนี้ไหมแม่นุชเอิ้นถูกบ่แม่นุชก็บ่แน่ใจเนาะอันนี้หกสิบเก้าโครนจ้ะ หกสิบเก้าโครนนี่มันจะกรัมสองร้อยกรัม สองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์จ้ะอันนี้เนาะ แล้วก็ต่อมา bamboo shoot อันหน่อไม้จ้ะหน่อไม้ นี่ ถุงละสามสิบห้าโครนจ้ะ ตกถุงหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์จ้ะหน่อไม้แบบนี้แม่นุชได้มาสองห่อจะเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะนี่ หน่อไม้ผ่านไปได้ฮอดแป้งจอร์นสันจ้ะแป้งแบบเนี้ยอยู่นอร์เวย์จะบ่มีขายจ้ะจะเป็นแป้งเด็กน้อยอยู่นี่เขาบ่ค่อยนิยมใช้มันจะกระป๋องน้อยๆแล้วมันจะบ่หอมคือแป้งที่มาจากเมืองไทยเนาะ แป้งจอร์นสันร้อยแปดสิบกรัมอันนี้ขายอยู่นี่สี่สิบเก้าโครนจ้ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์เนาะแล้วก็ แม่นุชได้สะเดามานำได้จ้ะมื้อนี้ สะเดานี่ ดอกสะเดา <laughs> สะเดาจ้ะ สองร้อย สองร้อยกรัมโอ้ยขูออกไปนำละดอกสิต้องต้องฟ้าวลวก สะเดา สี่สิบเก้าโครนจ้ะร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์เด้สะเดาแพ็คนี่แหมสองร้อยกรัมนี่ <gasps> กินฮอดก้านพู้นเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> สะเดา red chili พริกแดงจ้ะพริกแดงแปดสิบกรัมแพ็คละยี่สิบห้าโครน แพ็คหนึ่งแปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์จ้ะสำหรับพริกแปดสิบกรัมกิโลหนึ่งกับพันกว่าบาทเลยจ้ะพริก แม่นุชได้มา สี่แพ็คจ้ะมื้อนี้ กะจะเด็ดอันเด็ดคั่วล้างน้ำแล้วก็แช่แข็งไว้คือเก่าหั่นล่ะจ้ะพริกอันเก่าก็เหลืออยู่นิดนึง ต่อมาได้อิหยังอีกบัดนี้ แป้งข้าวเหนียวนี่จ้ะเอามาไว้เฮ็ดขนมเนาะแป้งข้าวเหนียวสี่ร้อยกรัมถุงนี้ เจ็ดสิบเจ็ดบาทจ้ะยี่สิบสองโครนเนาะ ต่อมา ได้มะกอกมานำจ้า นี่มะกอกสองร้อยกรัม มะกอกห้าหน่วยนี่ สามสิบสองโครน หนึ่งร้อยสิบสองบาทจ้ะ มะกอกมันแพงแพงเลย ได้มะฮุ่ง มะฮุ่งหน่วยนี่หกสิบโครน มะฮุ่งหน่วยนี่สองร้อยสิบบาทได้จ้ะ มะฮุ่งหน่วยละสองร้อยสิบบาท แล้วก็อีหยังอีกนะมันนี่ อัน coriander อัน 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 ผักชีหอมจ้า ผักชีหอม แปดสิบกรัม ยี่สิบห้าโครน แปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์จ้ะ สำหรับ สำหรับอัน อัน ผักชีหอมห่อนี่เนาะ ผักชีลาว แปดสิบกรัม ผักชีลาวถูกลงมาหน่อย ผักชีลาว ยี่สิบสองโครน ผักชีลาวห่อนี่ เอ้า บ่เป็นผักชีลาว อันนี้เป็น <laughs> นี่จ้ะ ผักชีลาว ผักชีลาว แปดสิบกรัม อันนี้ เจ็ดสิบเจ็ดบาทจ้ะ นิดนึงเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดบาท พอถึงอัน แปดสิบกรัม นี่นิดเดียวอีหลีจ้ะ เนาะ ว่างหันหยิบขึ้นมาผิด อันนี้แบบนี้ มีหน่อไม้แล้วก็ต้องมีชะอมเนาะ ชะอมหรือว่าผักขา แปดสิบกรัม ยี่สิบห้าโครน แปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์จ้ะ อันนี้เนาะ แล้วก็กุ้งที่แม่นุชได้มา กุ้ง สิบกิโล เก้าร้อยห้าสิบโครนกะ สามพันสามร้อยยี่สิบห้าบาท แต่ว่าหารคนละครึ่งกับหมู่เนาะ แม่นุชเบิดไปทั้งสิ้นหักของหมู่ไป สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าโครนเนาะ หักของเพิ่นออกไปแม่นุชเบิดไปรอบนี้ พันแปดสิบเก้าโครนจากคูณ สามจุดห้าเนาะ ก็จะเป็น สามพันแปดร้อยสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ ได้ของนี่ล่ะจ้ะ แม่นุชก็มารีวิวให้เบิ่งเนาะ เอามาแชร์ๆกันจ้า ของแต่ละประเทศเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่าตอนนี้แม่นุชว่าของอยู่เมืองไทยเองก็ค่อนข้างที่จะแพงคือกันเนาะ เพราะว่าเป็นหน้าแล้ง ผักนางอ่างหญ้าอิหยังก็น่าจะปลูกแล้วแบบ ปลูกยากจั่งซั้นเนาะจ้ะ เพราะว่าหน้าแล้งผักน้ำเนิ้มบ่ค่อยมีผักปลูกยาก และแฮ่งเป็นช่วงโควิดการขนส่งเข้ามานอร์เวย์ก็ยาก ก็แพงเป็นธรรมดาเนาะ แพงก็กินคือเก่านั่นล่ะจ้ะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ หลีกเลี่ยงบ่ได้ มันขาด ขาดบ่ได้อีหลีจ้ะแม่นุช แม่นุชต้องกินอาหาร ต้องกินอาหารไทยจ้ะ ขาดอาหารไทยแล้วโอ้ย มันบ่มีแรง มันบ่อยู่ท้อง โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ นี่ หมากหุ่งหน่วยนี่ก็เท่าใดละนี่ หมากหุ่ง หมากหุ่งหน่วยนี่สองร้อยสิบบาทจ้ะ โอ้ย ยังว่าคักหลาย อ้าว นั่นก็บ่ได้เบิ่งซ้ำพุ่น ตรงนี้คือบุ๋มๆเข้าไปแล้วบัดนี้ ฟ้าวแห้งจ้ะสามีจอดรถถ่าอยู่หน้าร้านบ่ได้อัน เช็คเบิ่งดีๆสิเป็นจั่งใดน้อสิบ่เน่าซ้ำซะบ่แฮ่งแพงอยู่บัดนี้ โอ้ยตายละ <laughs> โอเคค่ะแม่นุชก็มารีวิวให้เบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใดของอยู่นอร์เวย์แพงก็ต้องกินคือเก่านั่นล่ะจ้ะก็คิดฮอดบ้านเฮาเนาะนี่ก็จะสองปีละจ้ะถ้ากันยาปีนี้ถ้าบ่ได้กลับไทยก็คือสองปีเลยเนาะแม่นุชบ่ได้กลับบ้านก็ ติดโควิดนี่แหละจ้ะก็เลยว่าบ่ทันได้กลับก็ทาย ได้วัคซีนนู่นนี่นั่นก่อนโอเคค่ะแม่นุชก็เมาเมาเมาเนาะแม่นุชก็ฝากไว้เลยกันแล้วกันนะคะช่องคุณแม่ขาชาแนลเนาะเขามาทักทายกันแนะนำติชมเป็นหมู่เป็นพวกกันเดี๋ยวแม่นุชก็จะแวะกลับไปหาทุกทุกทุกบ้านนั่นแหละค่ะก่อนจากไปก็อย่าลืมเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะขอบคุณหลายๆจ้าวันนี้แม่นุชไปแล้วนะบายค่ะบาย